ก็จะมาเป่าลูกโป่งห้าลูกด้วยกัน สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย เดี๋ยวขอตัดคลิป ครับ วันนี้ผมก็ จะมาลูกโป่งห้าลูกนะครับ ขอท้าสามคนด้วยกันนะครับ ก็ ก็จะตัดคลิปนะครับ โอเค ลูกที่หนึ่ง เอ้ย ลืมเอายางแป๊บ โอเค มาแล้วนะครับ ก็ เอ้า ลูกอันนั้นหายไป เอ้ย อีกลูกหาย <coughs> ให้ โอเค ไปแล้ว สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า โอเค เป่าห้าลูก ลูกที่หนึ่ง มัดแล้วก็แล้วก็ตัดคลิป โอเค หนึ่งลูกแล้ว ลูกที่สอง อ่าฮะ โอเค ห้าลูกด้วยกัน อัดได้สิบแปดนาที ยี่สิบห้าวิ โอเค ลูกที่สอง ชึบ โอเคเลย เหลืออีกสามลูก ลูกนี้มันจะแตก เชี่ย อือฮะ โอเค ได้มาแล้ว อืมได้แล้วสามลูกเหลือสองลูก โอเค อันนี้ก็ อืม โอเค ลูกโป่งหล่น ลูกเหลืออันหนึ่ง เป่าสีอะไรครับ เหลืออีกลูกเดียว เอ้ายังเหรอ โอเค มาละ อือฮึ อือฮึอือฮึ โอเค เดี๋ยวขอไปเอาลูกโป่งทั้งห้าลูกก่อน อีกลูกหนึ่งหายไป สามสี่ห้า โอเค ลูกหนึ่งก็ได้แฟบไปแล้ว ก็ อันนี้ก็ ลูกที่หนึ่งโอเคทิ้งไป ลูกที่สอง ลูกที่สามแฟบไปแล้ว ลูกที่สี่ ลูกที่ห้าโอเค คนที่จะท้าต่อไปก็คือ <coughs> หนูซา Channel แล้วก็มิสเตอร์มารอนแล้วก็ แล้วก็ คนที่มาคอมเมนต์คลิปอ่ะ เออเดี๋ยวจะทิ้งชื่อเขาไว้ในล่างคลิปครับ โอเคขอบคุณที่ชมนะ ลาก่อนสุด โอ้ข้างนอกลงโคตรปิวเลย